เจ้าแม่งวดนี้ผมฟันเห็นเจ้าแม่คอยผมโต๊ะตามตัวตรงที่เติร์ดงวดนี้ถ้าถูให้เมนเมนนะเจ้าแม่นะ
เอ้ยจับเยียวกัดเยียวอิด
ไอ้ราเจน ไอ้ราเจนมึงไปเหยียวใจหัวปลวแต่มาได้ มึงรู้ไหมหัวปลวนี่กูนับตื้ออย่างแรงบอกเบอร์ไอ้กูโต๊ะตรงอ้นเลวไอ้ราเจน ไอ้ยามึงไม่น่าไปทำเลย มึงไม่รู้เลวไอ้ราเจนเออเจ้าแม่หัวปลวนี่โดนอย่างแรง กูละจะเจ็บหัวกับมึงจริงเออ
ไหนใครเยี่ยวใส่หัวกูกันเยี่ยว <laughs> พวกมึงคนไหนบังอาจเยี่ยวใส่หัวกูกันเยี่ยว <laughs>
ไม่ใช่บังนี่กับคนพูดนี่แหละ
พวกมึงนี่ล็อกนะ กูไม่ล็อกกับพวกมึงแล้ว <laughs> มึงไอ้ราเชนคืนนี้กูจัดให้มึงเกาให้เหมือนตัวเงินตัวทองแน่ <laughs>
เลยวันเบื่อพี่เบ้ง
เล่นแน่ราเจนเอาไปตาแกไอ้โปนนั้น
เออไม่เบื่อผมไม่เหี่ยวเลย
ไอ้แรงโอนแต่ราเจน
อย่าหลอกพ่อกูดีนัก <laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับลงมาเนี่ยแล้วพี่น้องเออไปก่อนโอ้